ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางภาคเหนือนะครับผม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม สำหรับบรรยากาศของทางภาคเหนือจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ ลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือพบว่าบริเวณความกดอากาศสูง และมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตะวันตกของภาคขอให้ประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือนั้น ได้แยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคเหนือเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดกันนะครับผม เรามาติดตามกันได้เลยครับ สำหรับทางภาคเหนือตอนบนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคเหนือทางตอนล่างนั้น ส่วนภาคเหนือตอนล่างนั้นคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่า ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอ ทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ส่วนจังหวัดอื่นนั้นก็มีฝนตก นะครับผมมีฝนตกค่อนข้างตั้งแต่ ปานกลางครับผมเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับโดยส่วนใหญ่ก็อยู่แนวทางภาคเหนือที่ติดกับทางฝั่งตะวันตกเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนตากกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยเพชรบูรณ์และพิษณุโลกบางส่วนครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศบริเวณยอดดอยกันครับผม ประจำวันที่สามพฤศจิกายนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดที่ สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ สิบจุดสิบ สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส เมื่อวานมีฝนปริมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมสำหรับดอยอินทนนท์ส่วนกิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสปริมาณฝน สามสิบห้า จุดศูนย์ มิลลิเมตรสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสต่ำสุดที่ สิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสและก็พระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับผมมีฝนอยู่ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรนะครับผมสำหรับอากาศบนดอยโดยเฉพาะดอยอินทนนท์ ก็เริ่มมีอากาศลดลงนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะครับในช่วงนี้อากาศเย็น ได้ไปโต้ลมหนาวกันครับผมได้ดูเมือง เมืองในหมอกภูเขาในหมอกกันครับสำหรับดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคเหนือเป็นรายจังหวัดกันครับผมพยากรณ์อากาศราย รายวันสำหรับทางภาคเหนือสิบห้าจังหวัด ได้สายข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์ภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาติดตามคำขวัญของจังหวัดลำพูนกันครับพ่อแม่พี่น้องพระธาตุเด่นพระรอดขลัง ลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีหริ พุนชัยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกของทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้แก่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียงและสบเมย นะครับผมเป็นฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภอที่ไม่มีฝน ได้แก่ปางมะพร้าและก็อำเภอปายครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางจังหวัดเชียงรายกันครับผมอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนโดยสภาพรวมอากาศ อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับจังหวัดเชียงรายวันนี้ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกอำเภอไม่มีฝนครับสำหรับจังหวัดเชียงรายส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่สามสิบสามต่ำสุดที่สิบแปดองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมโดยภาพรวม จังหวัดเชียงใหม่วันนี้คือวันอาทิตย์ที่สามตุลาคม อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอ อำเภอหางดง อำเภอสันป่าตองอำเภอดอยหล่อ อำเภอเสมิงอำเภอกัญญานีวัฒนาแม่แจ่มแม่วางจอมทอง อำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าและอำเภออมก๋อยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับ เช่นอำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงอำเภอพร้าวดอยสะเก็ดแม่ออน อำเภอแม่ริมสันทรายอำเภอเมืองเชียงใหม่สารภีอำเภอสันกำแพงครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นเชียงใหม่คาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามต่ำสุดที่ยี่สิบสององศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับอาทิตย์ที่สามตุลาคมบรรยากาศโดยรวมของลำพูนมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอเวียงหนองล่องอำเภอทุ่งหัวช้างและอำเภอลี้นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกได้แก่อำเภอป่าซางอำเภอแม่ทาเมืองลำพูนและบ้านทินะครับอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสองต่ำสุดที่ยี่สิบสององศาเซลเซียสครับผม มาพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับอาทิตย์ที่สามตุลาคมพบว่าอากาศโดยรวมของ ลำปางวันนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่ทะห้างฉัตรเกาะคาเสริมงามสบปราบอำเภอเถินและแม่พริกนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นไม่ ไม่มีฝนนะครับเช่นอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะอำเภองาวแจ้ห่มเมืองปานและวังเหนือครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสองต่ำสุดที่ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับเรามาดูสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผมอาทิตย์ที่สามตุลาคม โดยภาพรวมของจังหวัดแพร่วันนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอลอง และอำเภอ วังชิ้นนะครับ ส่วนอำเภอเด่นชัย สูงเม่น อำเภอเมืองแพร่ อำเภอหนองม่วงไข่ ล้องกวาง และอำเภอสอง ไม่มีฝนครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับ อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน โดยภาพรวมของจังหวัดน่านวันนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับผม สำหรับจังหวัดน่านวันนี้ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผม คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผม อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน พะเยา โดยภาพรวมลักษณะอากาศโดยทั่วไปพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส จังหวัดพะเยาทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนเหมือนกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน โดยลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดตาก พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่ละมาด แม่สอด อำเภอบ้านตาก และอำเภอสามเงานะครับ ส่วนอำเภออื่น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับผม เช่นอุ้มผาง พบพระวังเจ้า และอำเภอเมืองตากนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ สภาพอากาศโดยรวมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับ และก็คาดการณ์ว่า จังหวัดเพชรบูรณ์ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน พบว่าอากาศโดยรวมอุณหภูมิจะลดลงนะครับ อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย และมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งสำหรับจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอพรานกระต่าย โกสัมพีนคร ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม เช่นอำเภอเมืองกำแพงเพชร เช่นอำเภอเมืองกำแพงเพชร ลานกระบือ ทรายงาม ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี คลองขุง คลองลาน ปางศิลาทอง และชานุวรลักษณ์บุรีครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผม อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สภาพอากาศโดยรวมของเมืองสารวันวันนี้ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรงนะครับผม โดยภาพรวมจังหวัดพิจิตรวันนี้ไม่มีฝนนะครับผมทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน จังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวาน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ อุตรดิตถ์วันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม อาทิตย์ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน จังหวัดสุโขทัยวันนี้อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอ ทุ่งเสลี่ยม ศรีสำโรง บ้านด่านลานหอยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับ เช่นศรีสัชนาลัย ศรีนคร สวรรคโลก อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ และอำเภอคีรีมาศนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน โดยภาพรวมของจังหวัดพิษณุโลก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ทุกอำเภอของจังหวัดพิษณุโลก ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับผม ได้มีแฟนคลับได้แจ้งมาว่าแถวพรหมพิรามร้อนมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็คาดว่าจะมีอากาศเย็นลงครับ เมื่อ เมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยนะครับผม แถวบริเวณนี้พรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้พิษณุโลกไม่มีฝนนะครับผม คาดการณ์ว่าจะร้อนเหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากสูงอยู่ที่ สามสิบห้า นู่นนะครับเรามาดูภาพรวมของทางภาคเหนือกัน ก็โดยทั่วไปก็จะพบว่าภาคเหนือก็มีฝนน้อยลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ฝนก็จะอยู่ในตามแนวชายแดนทางทิศตะวันตกนะครับ ที่ติดกับประเทศเมียนมาครับผม โดยภาพรวมสภาพอากาศก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงในตอนเช้าด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทางยอดดอยอุณหภูมิก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่จะเป็น ช่วงที่ บนยอดดอยจะมีนักท่องเที่ยวไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอเชิญชวน ให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากๆครับผม โดยเฉพาะทางแม่สายเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายแม่สายแล้วก็ไปช่วยอุดหนุน พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมาด้วยนะครับผม ซึ่งค่อนข้างหนักครับสำหรับอุทกภัยครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากประเทศไทยเราไม่เคยเจอเลยครับผมที่มีดินโคลน เข้ามาท่วมตามบ้านเรือนนะครับ สูงเกือบเมตรสองเมตรครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปอุดหนุนสินค้ากันช่วยเหลือซึ่งกันและกันกันครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติ การพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องดูคลิปยาวๆหน่อยครับผมเพื่อจะเป็นการเพิ่มชั่วโมงนะครับพยากรณ์วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ